ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะของชาวลัคนาและราศีกุมเนื่องจากดาวพฤหัสได้ย้ายราศีครั้งใหญ่นะคะย้ายในวันที่สามสิบเมษายนจนถึงสิบสามพฤษภาคมนะคะ สามสิบเมษายนหกเจ็ดจนถึงสิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะหนึ่งปีกับอีกสิบวันนี้นะจะส่งผล ให้ดวงชะตาชาวราศีกุมเป็นเช่นไรนะหลายท่านอาจจะฟังโหราศาสตร์แบบไทยแล้วอันนี้ในส่วนของไพ่ยิปซีนะมุมมองของไพ่ยิปซีจะออกมาเป็นเช่นไรนะคะอ่ามาดูดวงของชาวกุมค่ะเหตุการณ์นี้จะเกิดภายในหนึ่งปีกว่าๆนะสามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมหกแปดค่ะ นะ จะเกิดอาการน้อยใจคนรักงอนคนรักนะหรือคนรอบข้างนะบุตรหลานบริวารนะคะคู่ครองนะคุณจะมีลักษณะแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่ขี้ใจน้อยนะนะใครพูดไม่ค่อยถูกหูนะเหมือนที่แบบอารมณ์น้อยๆเนาะยิ่งถ้าชาวราศีกุมลัคนากุมที่เป็นผู้สูงอายุนะคะผู้ที่ออกงานมาแล้วผู้ที่เกษียณราชการแล้วนะหรือผู้ที่หยุดพักเรื่องการทำงานแล้วนะกินเงินเก่าอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะจะเกิดอาการน้อยน้อยใจ นะคนรักนะคะหรือถ้าคุณที่เข้ามาดูไม่ได้เป็นคนวัยเกษียณวัยทำงานก็เหมือนกันนะคะอย่างอนอย่าน้อยนะอารมณ์จะไม่ค่อยนิ่งช่วงนี้อารมณ์จะขี้น้อยใจปวนแปรปวนแปรตามสภาพอากาศนะคะแล้วก็ปวนแปรตามสภาพป่วยด้วยนะภายในหนึ่งปีเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่มีบางช่วงของชาวลัคนาราศีกุมจะไม่สบายนะ เออ The Hangman นะคะการหยุดพักงานหยุดพักรักษาตัวนะคะอ่าอาจจะเป็นการหยุดพักความรักก็ได้นะคะชั่วขณะหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะในโอกาสต่อไปนะ ชาวราศีกุมจะมีช่วงที่อึดอัด อึดอัดกับบุคคลรอบข้างนะคะอย่างเช่นวัยรุ่นก็จะมีอึดอัดใจกับคุณพ่อคุณแม่นะที่ไม่เข้าใจเรานะหรือถ้าคนที่เข้ามาฟังเป็นระดับคุณพ่อคุณแม่ก็อึดอัดใจกับลูกหลานบริวารนี่แหละนะคะการที่มุมมองของคนต่างวัยนะจะ มีแนวคิดที่แตกต่างกันนะอาจจะแบบว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันเนาะเออก็เหมือนกับว่าให้ทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะเกิดมีความรู้สึกกับอึดอัดใจคนรอบข้างในครอบครัวเลยเนี่ย นะชาวราศีกุมลัคนากุมนะ อ่าตำแหน่งคู่รักหรือว่าคนคนรักคนคุยได้ไพ่ Queen of Wands นะคะสำหรับคนที่ มีคู่รักนะคุณจะได้คู่ลักษณะที่เป็นสายมูเตรูนะคะ อชอบเช่าวัตถุมงคลหรือแต่งตัวสวยงามตามสีตามวันเกิดนะคะอ่าเกิดวันนี้ใช้สีนี้นะคะหรือวันนี้วันอะไรวันนี้วันจันทร์ใช้สีเหลืองนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ ลักษณะเขาจะเป็นคนแบบนั้นเลยนะเช่าวัตถุมงคลเชื่อมั่นในเรื่องโชคลางของขลัง เชื่อมั่นในเรื่องโฉลกนะคะเชื่อมั่นในเรื่องของฤกษ์งามยามดีนะคะคนที่เป็นคู่หรือเป็นคนที่คนรักของของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะอดีตที่ผ่านมา หรือฐานดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ย จะมีเทวดาคุ้มครองเทพคุ้มครองนะอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุมที่ เอ่อ ที่เกษียณแล้วนะคะเอ่ออดีตนะเรื่องหน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะเป็นที่โดดเด่น นะหรือบางท่านได้มีประสบการณ์การทำงานต่างประเทศมาแล้วนะ บางท่านก็เดินทางไปต่างประเทศมาแล้วนะคะนี่แล้วก็บางท่านก็ยังไม่ได้เกษียณหรอกแต่ช่วงนี้หยุดพักนะคะอาจจะกลับมากลับมาเมืองไทยสัก ระยะหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะกลับไปต่างประเทศอีกเนี่ยค่ะชาวธนูไม่ใช่ชาวธนูสิชาวราศีกุมลัคนากุมเนาะ อ่าชาวราศีกุมลัคนากุมมีบางท่านที่แบบเหมือนหยุด เพื่อรอจังหวะนะในการเดินทางต่อไปนะรอฟ้าเปิดรอดวงสดใสนะคะนี่ The Star ค่ะในตำแหน่งในอนาคตนะคะเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสิ่งที่คุณคิดคุณหวังคุณฝันไว้นะคะกำลังจะสำเร็จ รุ่งโรจน์ค่ะไพ่ The Star คือไพ่การมีชื่อเสียงนะคะมีชื่อเสียงในสายงานนะมีชื่อเสียงใน โลกออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะใบนี้หมายถึงโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ใครที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์มีเกณฑ์ที่คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะหรือใครที่รอจังหวะไปได้จะไปต่างประเทศนะมีเกณฑ์จะได้ไปค่ะแต่รอนิดนึงเนาะรอนิดนึงดวงของคุณอ่ะได้ไปนะคะแต่รอจังหวะไม่ใช่ว่าจะไปปุ๊บไปปั๊บเดี๋ยวไม่ผ่านพรมแดนนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผ่านอะไรนะไม่ผ่านตมเออประมาณนี้เนาะความคิดภายในใจนี่ไงอยากเดินทางนะอยากเดินทางอยากเดินทางไกลอยากเดินทางต่างประเทศนะ คิดถึงอนาคต อันแสนสดใสและสวยหรูนะคะอ่าแต่บางทีอ่ะมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คุณคิดมันต้องมีอุปสรรคบ้างนะคะอ่าบางท่านออกงานมาเตรียมรอไว้เลยนะบางท่านออกงานมาก่อนหน้านี้เพื่อจะรอไปต่างประเทศแต่มันมีเหตุให้ได้หยุดชะงักไงเนี่ย มันมีมีเหตุให้ได้หยุดชะงักนะคะก็แบบฉันเบื่อเหลือเกินอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยบางท่านก็เบื่อนะอยู่ในตำแหน่งบ้าน หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะเบื่อคนในบ้านคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะเออ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันอะไรอ่ะรองานรอเงินฟุ้งซ่านนะชาวกุมภ์ก็เลยหงุดหงิดไปหมดนะฮะเป็นหรือเปล่านะฮะจะบอกว่าสิ่งที่มุ่งหวังของคุณอ่ะมันจะเป็นจริงมันจะได้ไปนะมันจะได้ไปเพียงแค่คุณรอก่อนนะไปแล้วก็รอเงินนิดนึงนะเนี่ยพอได้ไปแล้วนะก็อย่าเพิ่งใจร้อนเรื่องของการเงินนะ เงินอาจจะไม่ได้บูมในทีเดียวนะคะรอจังหวะนิดนึงนะคะเรื่องการเงินอย่างเจ็ดเหรียญคือการรอเงินนะแต่จะได้ไปในอนาคตนะช่วง ช่วงต้นๆนะคะเดือนสองเดือนแรกหลังจาก เมษายนหลังจากดาวพฤหัสย้ายใหม่ๆอ่าคุณยังมีปัญหาติดขัดนะคะอ่าเดือนสองเดือนสามเดือนแรกนะหลังจากนั้นไปนะดวงของคุณจะค่อยๆขยับขึ้นนะโชติช่วงชัชวาลขึ้นนะชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะอ่าตำแหน่งคู่ครองคนรักนะขยายคู่ครองคนรักได้ไพ่หงุดหงิดนะเนี่ยถึงบอกว่ามันหงุดหงิดไปหมดกับคนรอบข้างเนาะเออ นะ อ่าใบสุดท้ายไพ่ขยายการงานการเงินตอนนี้ยังทรงตัวนะตอนนี้ยังทรงตัวอยู่ให้ชาว ราศีกุมลัคนากุมนะอดทนไว้นะตำแหน่งอนาคตนะตำแหน่งอนาคตใบที่หก ใบที่หกนะโดดเด่นนะนะคะแล้วก็ตำแหน่งใบที่สิบนะคะ อ่าใบที่สิบเป็นไพ่ การรอเงินนะคะอ่าแต่ใบที่เก้าได้ไปแล้วไงนะ สิ่งที่คุณคิดหวังว่าคุณจะเดินทางเรื่องของการงานต่างประเทศนะ สุขสมหวังนะคะสุขสมหวังนะชาว ราศีกุมลัคนากุมนะ อ่าและแถมให้หนึ่งอีกหนึ่งใบนะคะไพ่ใบนี้ทำงานเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติแน่นอนนะสิ่งที่คุณหวังเรื่องการเดินทางต่างประเทศนะจะได้ไปแน่นอนนะคะอ่าจะบอกว่าอาจารย์หยิบมาสองสำรับได้ไพ่ใบนี้ไพ่ชาวต่างชาตินะไพ่การเดินทางต่างประเทศเจ้านายต่างชาติรอคุณอยู่นะเนี่ยไพ่แห่งการเดินทางต่างประเทศค่ะ คิดหวังเรื่องการเดินทางต่างประเทศได้ไปนะได้สมหวังนะคิดเรื่องเงินจะได้เงินนะคะเพียงแค่อดทนรอนิดนึงนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมนะในหนึ่งปีนี้นะคะคุณจะสุขสมหวังช่วงดาวพฤหัสย้าย ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนนะ เอ่อเป็นตัวแทนแห่งโชคลาภนะคะและเป็น ตัวแทนแห่งอะไร Wheel Wheel of Fortune ไพ่ของดาวพฤหัสนะ จะเคลื่อนที่แน่นอนนะคะดาวพฤหัส ของคุณนะกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณจะเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายแน่นอนคุณจะไม่ได้อยู่กับที่ค่ะ นะคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศแน่นอนนะเงินจากต่างประเทศกำลังรอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมลัคนากุมใจเย็นๆนิดนึงเนาะอดทนรอนะเพื่อสิ่งที่คุณ คาดหวังและเป้าหมายของคุณสำเร็จแน่นอนนะคะขอบคุณชาวลัคนาและราศีกุมและราศีอื่นที่มาฟัง แทนราศีกุมนะคะอ่านะ นะก่อนจากกันนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะและถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะพี่นานาจะมีข้อความนะ ไว้นะในในช่องนะคะแคปแล้วก็ติดต่อมานะค่าครูโปรโมชั่นถูกที่สุดในสามโลกนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าไม่แม่นถ้าคุณยังไม่ได้ดูที่คิดถูกไม่ใช่ไม่แม่นนะอันนี้เราเข้าใจนะสำหรับคนที่มีปัญหาและติดขัดเรื่องการเงินแต่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยคือโปรโมชั่นเท่านั้นนะคะ นะต่อไปจะไม่ใช่ราคานี้นะคะอ่าถ้าหากสนใจก็ แอด ไอ ดี ไลน์ มานะคะหรือเบอร์โทรตามที่ให้ไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบคลิป ใหม่พบพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ